ชุ่มชุ่มฉ่ำเลยครับฝนตก แม้ว่าจะไม่แรงนะครับแต่ว่า ก็ได้น้ำเยอะเลยนะครับเป็นอย่างนี้มาเป็นวันที่สองแล้วนะครับ เอ่อตก พรำพรำอย่างนี้ทั้งวัน วันนี้มาดู ผัก ดูฟักทองนะครับที่หยอดไว้ตอนนี้โตไวมากได้น้ำฝนเข้าไปนี่เด้งเลยนะครับนี่เป็นวันที่ห้า ห้าหรือวันที่หกนะครับที่ปลูกเพาะไว้นะครับนี่ ไม่ต้องพูดถึงสภาพแวดล้อมด้านข้างเลยนะครับ เขียวขจีฟักทองเลื้อยแล้วครับ <laughs> เลื้อยยาวแล้วเตรียมออกดอกแล้วครับนี่คือ จะออกดอกก็คือจะผสม พร้อมผสมเกสรนะครับนี่ เลื้อยกันระเบิดเถิดเทิงเลยครับบรรยากาศอย่างนี้เหมาะที่สุดครับการเพาะ เอ่อไม้ เพาะ ปลูกไม้ดอกไม้ผลเหมาะที่สุดเป็นฤดูฝน ที่เราประหยัดพลังงานที่สำคัญจะได้น้ำที่ดีด้วย เป็นน้ำที่มีไนโตรเจนน้ำสะอาดบริสุทธิ์น้ำฝน ที่นี่ไม่มีโรงงาน นะครับก็จะเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ดูฟักทองนะครับตั้งต้นเด้งเลยโตไวมาก นี่ดูดิครับนี่ อันนี้เป็นสองเมล็ด นี่ครับเลื้อยแล้วครับ หาอาณาจักรแล้วครับนี่สร้างอาณาจักรแล้วฟักทอง เดี๋ยวดูฝั่งโน้นนะครับที่ผมเพาะไว้โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับคน ดูที่ครับเห็นไหม มองไม่เห็นนะมันไกลนะจะเดินไปก็จะลื่นหรือเปล่า เดี๋ยวลองเดินไปหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้โหอันนี้หลายเม็ดไปหน่อยเยอะ งามมากครับฟักทองเพราะเออยี่ห้อนี้ดีนะครับหนังคังคก ในคลองนี่ผมตัดใบกล้วยที่มันเกินความจำเป็นนะครับ เอามาหมักผสมกับมูล วัวมูลม้าที่มาเทกันเมื่อวันก่อนนี่นะครับ ดูนะครับนี่ดูฟักทองผม งามไหมครับดูสิครับคุณ งามมาก งามทุก ทุกหลุมเลยนะครับที่เพาะไว้ ฟักทองอุ้ยดูดิยาวเลย งามครับนี่แม้ว่าจะเป็นเมล็ดเดียวที่เพาะแล้วขึ้นก็โอเคครับ นี่เลื้อยกันระเบิดเถิดเทิงต่างคงต่างเอ่อต่างหลุมต่างเลื้อยนะครับเนี่ย อืมอันนี้สาม สามต้นสามเมล็ดที่ขึ้นนะครับ ไม่เห็นหนึ่งวันวันนี้เป็นวันที่สองครับ อดรนทนไม่ได้ต้องมาดูโอ้โหมะระ งามแน่นอนเดี๋ยวต้องให้เด็กมาเก็บ เดี๋ยวจะแก่ไปซะหมด กินไม่ได้ อร่อยนะครับแค่ลวกต้ม ทานกับน้ำพริกทานกับปลาร้าสับทานกับน้ำพริกปลาทู อร่อยมากมะระดูยอดสิครับโอ้โห งามมากคุณดูดิ ดอกเหลืองนี่ก็คือผสมเกสรอันนี้ก็เป็น คะน้านะครับกำลังงาม ผมยังไม่มีเวลามาช่วยเด็ดวัชพืชออก ดูแล้วชื่นใจครับมะระนี่ไงเห็นลูกแล้วเนี่ย กำลังกินเลยนะครับมะระขี้นกเนี่ยคุณเนี่ยเนี่ย ผ่าต้ม อร่อยมาก แกงก็อร่อยนะครับผมเคยทานตอน สมัยก่อนที่อยู่ต่างจังหวัด ชาวชนบทเนี่ยเขาจะแกงแกงกะทิ ใส่หมูบ้าง ใส่ เนื้อหรือว่าปลาบ้างมันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนี่เรียกกันระเบิดเถิดเทิงงามมากดูยอดสิครับคุณ ผมใส่ ปรุงดินด้วยแกลบมูลไก่ แกลบดำแล้วก็ฟาง นะครับมันก็ทำให้ดินมีสารอาหารเพิ่มต้นไม้ก็เลยงาม